สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันนะคะเด็กๆสำหรับคลิปวิชารักการอ่านวันนี้เหมือนเดิม ครูสาวจะใช้หนังสือเล่มนี้ของเรานะคะก็คือ อ่านให้แม่ฟัง เราต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะเด็กๆเราถึงจะอ่านหนังสือได้ สำหรับคลิปวิชารักการอ่านนะคะวันนี้ เหมือนเดิมค่ะเด็กๆหนังสือเรื่อง อ่านให้แม่ฟังวันนี้เราจะอ่านหน้าที่เจ็ดนะคะเด็กๆให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ด แล้วก็อ่านตามด้วยนะคะเด็กๆเราจะอ่านช้าๆเราจะไม่รีบกันนะคะเด็กๆคำที่หนึ่งลออุงอลุง อีกครั้งนะคะครูสาวจะอ่านคำละสองครั้งลออุงอลุง มออุงอมุงไม้โท มุง มออุงอมุงไม้โท มุงบรรทัดต่อไปค่ะ ยออุงอยุง ยออุงอยุงชออุมอชุมชออุมอชุมยุงชุม ต่อไปค่ะกออุงอกุงไม้โทกุ้งกออุงอกุงไม้โทกุ้งหอเองอแหงไม้โทแห้งหอเองอแหงไม้โทแห้งกุ้งแห้งบรรทัดต่อไปนะคะ หออาผาไม้โทผ้าหออาผาไม้โทผ้าถออุงอถุง ถออุงอถุงผ้าถุง คำต่อไปนะคะหออุงอหุง หออุงอหุงขออาวอขาวไม้โทข้าว ขออาวอขาวไม้โทข้าวหุงข้าว ต่อไปค่ะมอเองอแมง มอเองอแมง มออุมอมุมมออุมอมุมแมงมุม ต่อไปค่ะกรออะกระกรออะกระดออุมอดุมดออุมอดุมกระดุม บรรทัดสุดท้ายนะคะ ขออุดอขุดขออุดอ ขุดหอลออุมอหลุมหอลออุมอหลุมขุดหลุม ตออุมอตุมไม้เอกตุมตออุมอตุมไม้เอกตุมนออำนำไม้โทน้ำนออำนำไม้โทน้ำตุ่มน้ำ สำหรับคลิปวิชารักการอ่านนะคะเหมือนเดิมค่ะให้เด็กๆอ่านกับผู้ปกครองและก็อัดคลิปส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูสาวก็ได้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คลิปวิชารักการอ่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ